หมิงหมิงมาแล้วจ้า
พี่หมิง นี่บูรพากลับมาอีกแล้วเหรอนี่พี่หมิงฮะ พี่หมิงคุยกับบูรพาว่ายังไงเหมือนบูรพาเขาเคยบอกว่าเขามีพี่น้องอยู่ในโลกมนุษย์นี้อีกตัวหนึ่งอ่ะ หึ อ้าวแล้วพี่หมิงคุยกับบูรพาว่ายังไงบ้างอะคะเมื่อกี้
มาลำพามบอกว่ามีพี่น้องสองตัว
อุ้ยสองตัวรวมกับเขานี่ใช่ไหมตัวหนึ่งเป็นสองตัว โอ้แล้วเขาอยู่ไหนอะอีกคนนึงอะเขาบอกไหมเขาบอกแบบบ้านหรือบอกที่อยู่อะไรด้วยไหม
อยู่ที่บ้านแม่เหมย
เอาเหรอ
ใครชื่อแม่หมอ
ใครชื่อแม่เหมยอะ
ก็เพื่อน ก็ ก็นายกับขุนเขาแล้วก็พี่ดีไงเป็นเพื่อนลูก
อ๋อบ้านแม่เหมย บ้านน้องนายขุนเขาพี่ดีอะนะ อุ้ยแม่แต่เราไปตอนนั้นเราก็ไม่เห็นนะแม่เห็นไหม
ไม่เห็น แม่ไม่เห็น
รอ
เขาอาจจะไป
หรือว่าจะเป็นนี่
ไม่ใช่เขาไปเดินเล่น
เวียนี้กีเน่าล
อุ๊ย อันนีู้เน่าโอ้ยเน่ามาอยู่ข้างกับบุรพา
ก อุ้ย จริงเหรอบุรพา
ใช่
งั้นเราต้องพากันไปหาที่นั่นแล้วแหละบุรพาแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้นะว่าเขาอยู่ไหมเพราะว่าตอนไปก็ไม่เห็นเขานะบุรพา
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาไปเล่นสนามเด็กเล่น
รอ งั้นพวกเราต้องไปแล้วแหละ ต้องไปตามหาดูว่ามันมีจริงเหมือนที่บุรพาเนี่ยเขาบอกไว้ไหม
อยู่ที่บ้านแม่เหมยนะ
ใช่ไหมได้
ใช่หรือเปล่าป๊าจะมีจริงๆหรือเปล่าบ้านแม่เหมยนะ
เราก็ต้องไปดูกันนะแม่
อุ๊ยเราต้องพิสูจน์แล้วใช่ไหมป๊า
ใช่
เรื่องนี้มันต้องพิสูจน์
เฮ้ยมันต้องพิสูจน์เรื่องนี้
มันอยู่ในบ้านแม่เหมย
มัน โอเคเลยงั้นเดี๋ยวเราไปกันนะโอเค
เดี๋ยวเราต้องไป
บุรพาว่าแต่บุรพากลับมานี่มีอะไรมาฝากหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไม่มีหรอ อุ้ยมาที่หน้าที่หลังเนี่ยเวลามาบ้านผู้หลักผู้ใหญ่ต้องมีของมาฝากด้วยนะรู้ไหม เขาเป็นแบบนี้กัน อ๋อ อ๋อส่วนมากบ้านบูรพาไม่เป็นแบบนี้เหรอ
ได้
โอ้โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรยกโทษให้เดี๋ยวมางวดหน้านี้อย่างน้อยอ่ะขอก้อนหินสักก้อนก็ยังดีนะจากนอกโลกอ่ะ อ๋อโอเคโอเค
เราก็บอกว่าทำไมบุรพาไม่ใส่เสื้อผ้าหน่อย
เอ้า แล้วบูรพาทำไมถึงไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยฮะ มามันก็โป๊สินะ
โอ้จากการแต่งตัวเองกันหน่อยได้ไหม
อ่ะแต่งตัวเหรอ
ได้
อ่าโอเคโอเคหมิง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 มีเสื้ออะไรให้บุรพาใส่บ้างอะ
ไม่มี
ต้องไปหาดูที่มีกางเกงด้วยนะไปไปหากันดีกว่า
อุ้ย เอ้ยเจ้าทำอะไรอีกอะ อุ้ย อันนี้มันกางเกงฟุตบอลนี่นะ โอ้โห ทำไมข้าจะดู โอ้ โอ้โหเนี่ยจะใส่ได้ไหมเนี่ยหัวข้ามันใหญ่เกิน หัวข้าใหญ่เกินโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ้าทำอะไรก็ อ๋อ จะไม่รอดแล้วข้า อู้ข้าใส่เสื้อแล้วข้ารอมากเลย
ไม่เห็นหล่อเลย
วายรอสิ
ไม่หล่อ
โอ้ทำไมข้ารออย่างนี้รู้อย่างเงี้ยข้าต้องลงมาจาก ดาวอังคารตั้งนานแล้วเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวก่อนบูรพา
อะไร
บูรพาชอบทีมอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ยข้าชอบแมนยู แมนยู
แมนยู
ใช
แม่อยู่เหรอแม่อยู่เหรอ
่
แต่พ่อฉันน่ะ ชอบลิเวอร์พูลนะจะเปลี่ยนใจไหม
โอ้ย ข้ารู้สึกว่าข้าจะไม่ปลอดภัยซะแล้วถ้างั้นข้าเปลี่ยนมาเป็นลิเวอร์พูลชั่วคราวได้ไหม นี่นะมนุษย์โลก
หัวอยู่นิ่งหน่อยใช่ไหม
ไว้
เดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้าจะพาเดี๋ยวข้าจะพาไปนะไปหา
ไปไหน
น้องของเจ้า
อุ้ยโอ้ใช่ข้ามาตามหาน้องของข้านี่นา
แต่น้องเจ้าไม่ได้ใส่ชุดนะ
โอ้ยอย่าตบข้าแรงสิอย่าตบข้าแรง
เออ
โอ้ย
ปวดหัว มาแล้วบูรพาถึงแล้ว นี่แหละบ้านหลังนี้แหละ
ใช่ ข้าก็รู้สึกว่าข้าได้กลิ่น
ใช่ เจ้าลองเข้าไปดูสิ ไปเดินไป
ป๊าแม่ว่านะเราพาเด็กๆอ่ะไปหาบุรพาอีกตัวหนึ่งดีกว่า
น้องเขาแล้วเหรอแม่
ใช่ เพราะว่าบุรพาของเราอะบุรพาเราอะบอกว่าอะไรรู้ไหมเขารู้สึกว่าเขาได้กลิ่นอะเขาได้กลิ่นอยู่ใกล้ๆนี่แหละใช่
อะไรอ่ะ จริงเหรอ ไปพี่หมิง
พี่พี่ดีเห็นน้องเขาไหม อืมน้องเขาไม่ได้มาหลายวันแล้วนะ
พี่ดีแต่ว่า พี่เขาอ่ะเขาบอกว่าเขาได้กลิ่นน้องเขานะพี่ดี พี่ดีช่วย พาตามหาหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวหนูตามจินนี้ไป
อืม อืมขุนเขาด้วยอ่ะน้องนายด้วย
เขาเป็นหมาประจำบ้าน
ไปด้วยกันเฮ้ยใช่เหรอ อุ้ยแม่ตอนนี้เด็กๆเขาพากันตามหาแล้วนะพี่ดีบอกว่า เขาไม่มาหลายวันแล้วอ่ะน้องเขาอ่ะ อันนี้เด็กๆกำลังพากันเดินหาอยู่
หาบูยำพา
อืม หาบูรพาได้กลิ่นไหมเขาเป็นกลิ่นยังไงอ่ะเด็กๆกลิ่นเหมือนเอเลี่ยนเอ๊ะมันเป็นกลิ่นยังไงเป็นกลิ่นช็อกโกแลตหรือว่านิลาหรือว่าสตรอเบอรี่
กินเหมือนเอเลี่ยน ไม่กินหญ้า
ไม่ใช่เหรอ
เหม็นนิดหน่อย
เหม็นนิดหน่อยเหม็นนิดหน่อยนี่เพราะว่าเราไม่ได้ซักใช่ไหม
มันแบบอื้อ
เหม็นแบบเออ
กินหญ้ากินหญ้ากินหญ้า
จริงเหรออุ้ยไปเรา
กินหญ้า
เดินกันต่อไป
ตามกินหญ้านี้ไปเอง
ทำไงดีอ่ะเจ้าพูลพา ยังไม่เจอน้องเลยอ่ะ เนี่ย เด็กๆก็ช่วยกันตามหาอยู่
เจอแล้วอยู่ต้นในนี้
ต้นข้างในนี้ไหน ไหนขุนเขามันตรงไหน
อยู่ต้นในนี้
โอ้ยมันไม่มี อันนี้มันกระถางต้นไม้ เอาแล้วต้นไม้หายไปไหนเนี่ย
ค่ะ ต้นไม้ต้นไม้ร่วง
ต้นไม้ร่วง ไปเราเดินกันต่อไป
ต้นไม้ก็เป็นหญ้าไปแทนแล้ว
จริงเหรอ ทำไงดี พี่ดีมีคาถาเรียกเขาไหมอ่ะ อุ้ยพี่ดี เขามาจริงๆด้วยอ่ะ อุ้ย โอ้ยคาถานี้ได้ผลเอาหยิบขึ้นแล้วอุ้ยหน้าความหมดแล้วอุ้ยตายแล้ว ดูสิ
ยี่ไหนอยู่ยายยิบเต้า
อุ้ยเขาเจอกันแล้ว พี่หมิง โอ้ยเขาอยู่นี่นี่เอง พี่ดีมีคาถาเรียกเขาด้วยอ่ะ สุดยอดไปเลยอ่ะ
ตบหน้ากันแล้ว
เออเล่นแรงๆ โอ้นี่เป็นวิธีการทักทายเขาเหรอ
ใช่
อุ้ย ตอนนี้มันเริ่มร้อนแล้วแหละ เราว่าเราเข้าไปในห้องกันดีกว่าปะ
โอเค
โอเคปะ ไปเร็วๆเร็วๆ
ตบหน้าตอนอยู่
ไปเดี๋ยวกลิ่นจักระแล้เขาออกนะ มันเหม็นมากเลยนะปะ อุ้ยเจอกันแล้วอ่ะ ใช่ ถ้าไม่ได้พี่ดีได้ขุนเขาได้น้องนาย แย่เลยนะพี่หมิง เขาคงจะไม่เจอน้องเขาแน่เลยเนี่ย
ได้จุ๋มจิ๋มอ่ะ
ใช่ไหมโอ้อันนี้เขาเป็นน้องสาวแน่เลยเนี่ย ใช่ไหมพี่นาย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
บ้านนี้บ้านนี้
ใช่ไหม ไปเราเข้าบ้านกันดีกว่า อากาศร้อนเด็กๆอุ้ย นายเขาเป็นอะไรอ่ะเขาจะล้างรถเหรอ ไม่เอา ยังอย่าเพิ่งไป
พอพอเขาเริ่มหยอกพอเขาเริ่มพักทายกันเขาก็จะกอดกัน
อ๋อ โอเค
แล้วเรากินนั่น ก็
โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆ กดติดตาม
ได้
กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอาหมิงหมิงทีวี แล้วก็ช่องพี่หนูดีทีวีด้วยนะครับ ทะลุห้าแสนซับไปเลย
อย่าลืมกดติดตามช่องอาหมีหมีทีวีนะคะไม่ไว้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ย
บาย บัวปะ